สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับตลอดวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม วันนี้ราคาเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกเพิ่มนะครับ มาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผม นี่ครับอันนี้เป็นพระสมเด็จ นะฮะเก่าๆครับผม นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติม ก่อนได้นะครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่หนึ่งครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็น รายการที่สองครับผมอันนี้เป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับผม อันนี้รุ่นปฐมนามสองร้อยปีนะครับอันนี้ นะครับ เป็นรายการที่สองนะครับ ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่สองครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สามครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายครับผม นี่ครับผม จะเป็นรายการที่สามนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่สามครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ครับผม อันนี้เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินครับผม นะครับ นี่จะเป็นรายการที่สี่นะครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่สี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ห้าครับผม นะครับผม นี่ครับจะเป็นพระสมเด็จรายการที่ห้านะครับ นะครับผมรายการที่ห้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ไปเป็นรายการที่หกครับผมเป็นพระนางพญาครับผม นะครับอันนี้เป็นพิมพ์สังคตินะครับ ครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่หกครับผม นี่ครับรายการที่หกครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็น อันนี้พระเจ้าห้าพระองค์ใช่ไหมครับอันนี้เป็นรายการที่เจ็ดครับผม นี่ครับผม ครับผมอันนี้เป็นรายการที่เจ็ดครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่เจ็ดครับผมนี่ ครับราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่แปดครับผม ครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่แปดครับ นี่ครับนี่รายการที่แปดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาครับผมรายการที่เก้าครับผม นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่เก้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่สิบครับผม นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่สิบนะครับราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับนี่เป็นสมเด็จร้อยปีวัดระฆังครับผม นี่รายการที่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับ อันนี้รายการที่สิบเอ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองครับผมอันนี้เป็นขุนแผน แต่ผมไม่ทราบว่าที่ไหนนะเนี่ยเขามี ลงยันไว้อย่างนี้อักขระไว้อย่างนี้ แต่เหมือนเป็นของอาจารย์ทิม หลวงปู่ทิมหรือว่าจะที่ไหนก็ฝากไปพี่พิจารณากันด้วยครับผมเป็นรายการที่สิบสองครับผม นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้ด้านหลังครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่สิบสองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระลีลาหนังตะลุงรายการที่สิบสามครับผม นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม จะเป็นรายการที่สิบสามครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่สิบสามครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสี่ครับผม นี่จะเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ นี่ครับผมอันนี้รายการที่สิบสี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบห้าครับผม นะครับ ครับผมอันนี้เป็นรายการที่สิบห้านะครับ นี่ครับอันนี้รายการที่สิบห้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบหกครับผม ข้างหลังเป็นตายางนะครับผม นี่เป็นรายการที่สิบหกครับ นี่ครับผม ด้านล่างครับ อันนี้จะเป็นรายการที่สิบหกครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นเบี้ยแก้รายการที่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ข้างในดังนะครับ ดังอยู่ นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทบครับผม ครับ ออกวัดจันนิมิตรครับผมจังหวัดเพชรบูรณ์อันนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะครับ นี่ครับผม เป็นรายการที่สิบแปดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าครับผม อันนี้เป็นเหรียญปั๊ม หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผมเป็นหลังเตารีดครับผมนี่เป็นเหรียญปั๊ม รูปเหมือนปั๊มใช่ไหมครับผมก็เรียกกับเขาไม่ถูกเหมือนกัน นะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผม อันนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะครับผมสิบเก้านะครับ อันนี้รายการที่สิบเก้าครับผมราคาสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยรายการที่ยี่สิบครับผม นี่ครับ นะครับผมอันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบครับผมราคาสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม อันนี้จะเป็น พระเจ้าเจ็ดพระองค์ใช่ไหมครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกใช่ไหม ถ้าผมผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับบางทีความรู้ไม่ถึงครับผม นะครับเห็นเขาบอกมาอย่างนั้นนะเนี่ยครับ ได้เลี่ยมมาเดิมๆอย่างนี้เลยนะเนี่ยครับ พระสไตล์บ้านๆเลยครับเนี่ยเลี่ยมใช้งานแบบนี้เลย นะครับอันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ไม่รู้ว่าส่องจะเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ย นะครับผม จะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับผม นี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมราคาสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสองครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม ครับ ไอจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองครับผมราคาสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จ นี่ครับรายการที่ยี่สิบสามครับผม นี่ครับนี่เดี๋ยวผมตัด จากถุงให้ดูครับผม นี่ก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับ นี่ครับผม อันนี้รายการที่ยี่สิบสามนะครับนี่ครับผม อันนี้รายการที่ยี่สิบสามครับผมราคาห้าร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่ยี่สิบสี่นี่ครับเป็นสมเด็จขาโต๊ะแบบนี้ ได้มาเป็นกล่องแบบนี้นะครับนี่ นี่เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับมีเม็ดข้าวสารหินอยู่สองเม็ดนะครับ นี่ครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับ ครับผมอันนี้รายการที่ยี่สิบสี่ครับผมราคาห้าร้อยบาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ